ใครกำลังหารถครอบครัวตัวใหญ่ ออปชั่นดี ปีใหม่ ไมล์น้อย ผมแนะนำเลยครับ เป็นตัวเลือกที่ดีมาก MG ZS คันนี้รุ่น Limited Edition ปี สองพันยี่สิบสอง ที่สำคัญ ไมล์แค่ หมื่น กิโล เฮ้ย ก่อนอื่นเลยนะครับ มาทำความรู้จักกับรถรุ่นนี้กันก่อนนะครับ รุ่นที่ผมมารีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่น ZS หนึ่งจุดห้า Limited Edition แน่นอนครับคำว่า Limited Edition ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ออกห้างรถรุ่นนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้รถคันนี้ขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของรถป้ายแดงก็ลดลงมาจากป้ายแดงเกือบครึ่งๆเลยนะ พูดง่ายๆว่าประหยัดมากๆ แล้วรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ปียังใหม่มากๆเลยนะครับ ไมล์แค่ หมื่น กิโล ไมล์ก็โคตรน้อยเลยนะครับ ถ้าใครสนใจรถที่มีคุณภาพดีปีใหม่ไมล์น้อยขนาดเนี้ยผมว่าต้องตามแล้วแหละว่าออปชั่นมันดีแค่ไหน มันใช้งานได้ดีเลิศยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันกัน โอเค อันดับแรกเลยไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ด้วยนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ให้การเกาะถนนที่ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ระบบการเข้าออกรถเนี่ยก็จะเป็น keyless พูดง่ายๆว่ากุญแจเอาพกที่ตัวแต่ปุ่มข้างตัวรถสามารถปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถได้นะครับ รวมถึงนะครับมีราวหลังคามาให้ใช้งาน เวลาถ้าคุณจะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดแล้วบรรทุกของด้านท้ายไม่พอนะครับ สามารถวางตะแกรงผ้าที่หลังคาและล็อกกับตัวราวหลังคาได้เลย แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องไปหนีบตัวรถให้มันเกิดสนงสนิมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Tube เป็นแท่งปริซึมนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านท้ายมาให้ด้วย แล้วที่สำคัญรุ่น Limited Edition คือ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ ซึ่งรุ่นอื่นๆของ ZS นะครับไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าเลย ถ้าคุณจะต้องการฝาท้ายไฟฟ้าคุณต้องไปติดเพิ่ม ก็หมื่นกว่าบาท สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่รุ่นนี้ให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานด้วยนะ นี่มันสะดวกสบายนะ Limited มันต้องแบบนี้ โอเค ส่วนลักษณะของตัวรถครับ เป็นรถลักษณะที่ใช้งานเป็นครอบครัว เป็นคล้ายๆ Sub Compact เอส ยู วี ขนาดย่อมๆ ลุยไหนลุยได้ เพราะตัวรถมีความสูงมากกว่ารถเก๋งทั่วไป เวลาขับขี่ทัศนวิสัยมองไปข้างหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะมองทัศนวิสัยได้ไกล เพราะตัวรถมันมีความสูงมากกว่ารถเก๋งทั่วๆไปนะครับ การขึ้นลงสะดวกสบายและภายในกว้างขวางแล้วก็ออปชั่นมันดีมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยความปลอดภัยอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าล้อแม็กสิบเจ็ดหน้ายางกว้างกว่าถนนดีแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีดิสเบรกให้สี่ล้อ มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีระบบช่วยในการลงทางลาดชัน ลงเขา มี เอ บี เอส อี บี ดี Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี เสถียรภาพการทรงตัวทุกอย่างที่เป็นความปลอดภัยเขาให้มาครบ โอเค พร้อมไปดูภายในกันยัง พร้อมแล้ว ไป ในส่วนของภายในครับ โดยปกติรุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้เบาะหนังเป็นสี two-tone เนาะก็จะเป็นสีดำกับส้มอิฐนะครับ แต่ Limited Edition ไม่ธรรมดาครับ ลายเบาะภายในจะไม่เหมือนเพื่อนเลย จะเป็นสีดำออกเป็นลาย Kevlar นะครับ แล้วตัดด้วยด้ายสีแดง ซึ่งมันได้เรื่องความสปอร์ตดูเร้าใจและดูมีเอกลักษณ์อ่ะดูอย่างที่นั่งนะครับที่เรานั่งสังเกตไหมครับ จะตัดลายหนังที่เป็นลาย Kevlar เนี่ยด้านข้างที่ขอบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนังแบบนุ่มๆอย่างนี้นะครับ มีปีกโอบกระชับนะครับ นั่งสบายนะ พูดจริง ๆ เลยอ่ะผมลองนั่งให้ดูนะครับ แล้วก็มิติภายในเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ช่วงหัวเนี่ยเหลืออย่างนี้เลยนะครับ ช่วงหัวเหลืออย่างนี้ แล้วช่วงขาเหลือห่างๆแบบนี้เลย ขออนุญาตปรับเบาะไปด้านหน้านิดนึงได้ไหมครับ มันเหลือเยอะจริง ๆ นะครับอ่ะปรับมาปุ๊บนะครับ นี่ ก็ยังเหลือสบายๆอ่ะปรับมาข้างหลังหน่อยนึงอ่ะก็ยังเหลือสบายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันไหมว่าด้านหลังเนี่ยผมปรับข้างหน้านั่งสบายแบบเนี้ยแล้วด้านหลังนั่งเป็นยังไงไปไปดูกันนะครับ ด้านหลังก็เปิดมาป้าบนะครับ นี่เราเอาขาตั้งกล้องมาด้วยแต่เรายังไม่ได้ตั้งนะครับ ขออนุญาตเอาขาตั้งกล้องออกมาก่อนอ่ะขึ้นมาปุ๊บ ช่วงเข่าช่วงเข่าเหลือห้านิ้วอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงหัวช่วงหัวเหลือห้านิ้วอย่างนี้เช่นกันนะครับ เป็นรถที่นั่งสบายแล้วก็มาดูความกว้างภายในนะครับ เมื่อเข้ามาดูความกว้างภายใน ผมมานั่งฝั่งนี้คุณดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเหลือเยอะมาก นะครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยต้องบอกว่าความสะดวกสบายให้มาครบ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เสียบชาร์จโทรศัพท์ เพราะปัจจุบันคนเราเนี่ยใช้โทรศัพท์กันเยอะ ไม่ต้องแย่งนะครับ ชาร์จไฟมีให้ สอง จุดที่ตอนหลังนะครับ รวมถึงด้านหลังเนี่ยมันมีความอเนกประสงค์ สมมติว่าวันไหนคุณจะซื้อของเข้าบ้านนะ คุณไม่ต้องไปยืมรถเพื่อนนะครับ คุณสามารถที่จะพับเบาะอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือในระหว่างที่คุณเดินทาง คุณเดินทางอยู่ แล้วมันมีของอยู่ท้ายรถที่คุณอยากจะเอาเนี่ย คุณไม่ต้องจอดรถลงไปเปิดท้ายอะไรวุ่นวายนะครับ คุณสามารถให้คนที่นั่งข้างหลังเนี่ยเอื้อมมือไปหยิบอย่างนี้ได้ อ่า อันนี้คืออะไร อันนี้คือเช็คระยะมาให้แล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เนี่ยสามารถไปหยิบแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พับได้สองส่วนนะครับ คือคุณอยากจะนั่งตรงนี้สองคนก็ได้ แล้วมาพับตรงนี้แทนก็ได้เช่นกัน เห็นไหมพับตรงนี้แทน เนี่ย อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าภายในมันกว้าง เพราะว่าผมลุกขึ้นโยกตัวไปโยกตัวมาหัวก็ไม่ติดเนาะ แล้วก็ในวันที่คุณอากาศดีๆนะ อยากจะเปิดแบบรับแสงรับลมได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่หลังคา panoramic sunroof นะครับ มันเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลย รถแพง ๆ กว่านี้หลาย ๆ รุ่นยังไม่ได้ให้ option พวกนี้มานะครับ แต่อันเนี้ยหลังคา panoramic sunroof เนี่ยมันให้มาแบบกว้างใหญ่เลย แล้วก็วันที่อากาศดี ๆ เนี่ย คุณเปิดรับแสงเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ แต่ถ้าร้อนก็ปิดเหมือนตะกี้นะ โอเค อยากจะรับลมไหมถ้าวันไหนอากาศแบบชิลๆนะ รับลมนะ นี่เลย เปิดอย่างนี้ได้เลยฮะ เออ มันมีอะไร มันมีอะไร สามารถที่จะ สื่อสารกับมะนาวต่างดุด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 มนุษย์ต่างดาวได้เลยแบบนี้นะครับ โอเคปะเออ ด้านหลังนะ นอกจากฝาท้ายไฟฟ้านะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สาม จุดนะครับ เวลาถอยมีสัญญาณเตือนให้ว่าเราใกล้จะถึงอะไรจะไปชนแล้วเนี่ยก็เตือนเป็นเสียงด้วย แล้วก็มีกล้องนะครับ มีกล้องที่ช่วยมองในขณะถอยหลังด้วย ใครขับรถไม่แข็งแรงนะ ก็สบายใจได้ มีทั้งภาพทั้งเสียงช่วยเตือนเรา แล้วก็มีม่านบังตา สมมุติว่าถ้าเราปิดลงมาม่านเนี่ยมันจะบัง เวลาเราไว้ของมีค่าท้ายรถคนก็จะไม่รู้นะครับ ก็จะไม่ล่อตาโจร แต่ถ้าไม่ใช้นะ เอาออกได้ เอาออกแบบนี้นะครับ เอาออกมาเลยนะครับ เท่านั้นเอง แล้วก็ ถ้าถามว่าความอเนกประสงค์แค่ไหน อ่า เดี๋ยวอันนี้ขอเอาของลงลงก่อนซะสักนิดหนึ่งนะ อืมอเนกประสงค์แบบนี้เลย เบาะเนี่ยพับได้เรียบนะจ๊ะ ถ้าคุณจะเอาฟูกเอาอะไรมาปูนอนตามสบายครับผม ตามสบายนะ แล้วแผ่นนี้ผมจะบอกว่า มันเป็นแผ่นลักษณะวัสดุสังเคราะห์ไม่ใช่เป็นไม้อัดบางๆนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าแผ่นไฟเบอร์แบบหนาๆ มีความแข็งแรง แข็งแรงแค่ไหน เอ้า อยากรู้ใช่ไหม แข็งแรงแค่ไหน นี่เลย รถซื้อ <laughs> ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาเสียภาพลักษณ์นะครับ แข็งแรงในระดับนี้แหละครับ เนี่ย นอนได้ นะครับ แล้วมันก็บรรยากาศแบบดีอะชิลอะ คุณหาซื้อฟูกอะมาปูนอนในวันที่อากาศดีๆนะครับ ไปเที่ยวแบบว่าธรรมชาติเนี่ยเอาฟูกปูสักอันหนึ่งนะครับ สบายนะครับ โอเคโอเคมากๆนะพูดเลยไป ถึงแม้กระทั่งคุณจะนั่งกันเต็มห้าคนแล้วนะครับ ด้านหลังมันก็มีที่เก็บของใหญ่นะ มันไม่ใช่ว่านั่งกันเต็มห้าคนแล้วไม่มีที่เก็บของ อันนี้วางกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่สุดได้สบายๆ ถุงกอล์ฟลงได้นะครับ แล้วก็ยังมีตะข่ายแยกซ้ายขวา เกิดซื้ออะไรแล้วไม่อยากให้มันกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ย วางไว้ด้านตรงนี้ได้นะครับ มีตะข่ายนี่นี่นี่มีตะข่ายในการกั้นนะครับ ซ้ายขวา เออ ความสะดวกสบายเขาให้มาค่อนข้างครบอ่ะเนาะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับรถในระดับประมาณนี้ราคาประมาณนี้ให้เบาะไฟฟ้ามาด้วย ซึ่งปกตินะครับรถในระดับราคาเท่านี้เนี่ยหาแบบเบาะไฟฟ้าหายากนะ แต่นี้ให้มาด้วยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายสุดๆแล้ว ความปลอดภัยที่ให้มานะครับ Airbag มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย หน้าจอมัลติมีเดียนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ผ่านพวงมาลัยได้เลย ควบคุมเครื่องเสียงอะไรพวกนี้สามารถ control ที่พวงมาลัยได้เสร็จสรรพเลยนะครับ มันได้เรื่องความสะดวกสบายด้วย แล้วก็ความปลอดภัยที่เราจะได้รับด้วยนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้มี Power Outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะครับ นอกจากด้านหลังที่เราดูกันไปแล้วว่ามีให้ สอง จุดนะครับ แล้วถ้าคุณจะติดกล้องมองหน้ารถก็จะมี Power Outlet ตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อไฟตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องลากสายให้มันวุ่นวายนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาค่อนข้างครบเลยนะครับ เมื่อเข้าเกียร์ถอยปั๊บ มีกล้องช่วยมองในขณะถอยหลังด้วย อุ้ย บอกไปแล้วว่ามันดีแล้วกล้องนี่แบบความคมชัดนี่ใช้ได้เลยนะ เห็นพื้นคอนกรีตแบบแฉกๆเลยนะโอ้โห สุดยอดนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ไม่เกะกะไม่ต้องดึงขึ้นดึงลงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีที่วางขวดน้ำให้อีก สอง จุด มีที่เก็บของตรงนี้ใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นลักษณะ soft touch มีความนุ่มๆนะครับ เท้าแขนได้สบายๆ เก็บของตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็วางของได้ มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็ระบบช่วยในการลงเขา โอเค พวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังจับกระชับมือนะครับ มีรูระบายอากาศได้ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลเต็มระบบนะครับ มีทั้งรูปทั้งสัญญาณ ทั้งการเตือนต่างๆ ครบถ้วนเลย อ่า อันนี้เป็นความเร็วอันนี้เป็นน้ำมันนะครับ ส่วนนี้เป็นความร้อน อันนี้เป็นรอบเครื่องทุกอย่างเนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันให้เราดูข้อมูลการขับขี่ค่อนข้างละเอียดนะครับ จะดูวัดโวลต์แบตเตอรี่ด้วย ถ้าแบตใกล้เสื่อมแล้วตกจาก สิบสอง อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งในเรื่องความสว่างหน้าจอนะครับ การเตือนความเร็วว่าวิ่งเร็วเกินไปพวกนี้ก็คือสามารถ setting พวกนี้ได้หมดเลยอ่ะ ซึ่งมันโอเคมากๆเลยนะครับ กับรถระดับราคาแค่นี้ นอกเหนือจากนั้นยังมีนี่ควบคุมความเร็วอัตโนมัติด้วย ขับรถทางไกลมากๆ เมื่อยๆขาอยากจะบิดบิดขานิดนึง ไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเนี่ย กดล็อกความเร็วได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นกดปุ่มสตาร์ทด้วย กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหารูแยงกุญแจให้วุ่นวายนะครับ สามารถกดปุ่มสตาร์ทง่ายๆได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ไฟหน้าก็ยังปรับระดับสูงต่ำได้อีก เวลาบรรทุกท้ายหนักๆหน้าเชิดนะครับ สามารถปรับระดับไฟหน้าได้ด้วย อุ้ย option เนี่ยผมบรรยายเป็นวันก็ไม่น่าจะหมดนะ เดี๋ยวผมจะพาไป test option การขับขี่กันนะครับ อีก สอง ตัวที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้ก็คือออกตัวบนทางลาดชันอ่าใครขับรถแบบว่าไม่มั่นใจอยู่ทางชันแล้วจะออกตัวกลัวรถจะไหลกลัวรถจะไหลอ่ะเดี๋ยวไป test กัน แล้วก็ช่วยในการลงทางลาดชันอ่าใครกลัวว่าลงทางลาดชันแล้วอุ้ยทำไมรถวิ่งเร็วจังวิ่งเร็วจังอ่ามีตัวช่วยอีกไป อันนี้ขับโหมดธรรมดานะครับ ก็พวงมาลัยเนี่ยมันสามารถปรับน้ำหนักได้ด้วยนะ ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเอาน้ำหนักแบบหนักๆ เวลาเราวิ่งทางไกลใช้ความเร็วเนี่ยให้มันมั่นคง หรือถ้าเราวิ่งรถติดๆเนี่ยจะเอาพวงมาลัยเบาๆ ให้เราแบบว่าใช้งานในเมืองแล้วหมุนพวงมาลัยง่ายๆซอกแซกซอกซอยได้ดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สามารถปรับได้ด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่บนทางลาดชันนะครับ เรากำลังจะขึ้นเนิน ทีนี้เนี่ยผมลองเบรกกลางเนิน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อผมปล่อยเท้าจากเบรกแล้วเขาหน่วงให้สองวิจริงไหม หมายถึงว่าเขาจะหน่วงให้เราพอที่จะ ย้ายเท้าไปแตะที่คันเร่งอะนะสองวินาที อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเหยียบเบรกนะ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะปล่อยละ หนึ่งสอง อ่าแล้วมันค่อยไหลเห็นไหมแล้วมันค่อยไหลเห็นไหมอ่ะแตะเบรกนะครับ ลองมาดูกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยเท้านะอ่ะหนึ่งสองเห็นไหมรถไม่ไหลแล้วมันค่อยไหลตอนหลังจากสองวินาทีเห็นไหมฮะอ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นเราสามารถแตะคันเร่งอย่างเงี้ยได้ แล้วมันก็จะขึ้นไปแบบเนิบๆสบายๆแบบนี้เลยโอเคปะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการลงทางลาดชันกันบ้าง มันจะมีปุ่มนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมกดปุ่มตัวเนี้ยที่เป็น option ในลงทางลาดชันเนี่ย ไฟที่หน้าจอมันก็จะโชว์ขึ้นมา แบบนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าระบบตัวนี้จะช่วยเราในการลงทางลาดชัน ซึ่งข้างหน้าเห็นไหมครับ ว่ามันเป็นทางลาดลง อ่ะ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับในส่วนของ เบรกนะครับเท้านี้เหยียบเบรกอยู่ ลองปล่อยเบรกเลยนะครับ ดูสิเกิดอะไรขึ้น สังเกตไหมครับว่าผมไม่แตะเบรก ทั้งหน้าก็ทางลาดชันนะครับ ไฟมันก็จะกระพริบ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 เห็นไหม เห็นไหมไฟกระพริบแต่รถมันไม่ได้ลงไว มันค่อยๆลงทั้งทั้งที่ตรงเนี้ยทางมันลาดชันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปด้านซ้ายนะครับ ซึ่งมันชันมากๆเลยนะครับ แต่มันก็จะช่วยหน่วงให้เราลงได้แบบปลอดภัยปลอดภัยแบบช้าๆอ่ะผมไม่แตะเบรกไม่แตะอะไรเลยอ่าให้ดูด้านใต้นะครับ ว่าผมไม่แตะอะไรเลย เห็นไหมฮะ อ่าแล้ว โหมดก็ทำงานกระพริบกระพริบข้างหน้านี่ทางชันเลยนะ เห็นไหมฮะว่ามันชันแบบลงไปข้างล่างเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงไม่แตะอะไรอยู่นะครับ นะอันนี้ก็ยังคงไม่แตะเบรกไม่แตะอะไรเลยนะครับ อ่าระบบเนี้ยก็ทำงาน สังเกตข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเนี่ยคือทางลาดชันลงเลย เห็นข้างล่างไหมนั่นคือตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ข้างล่างตรงนู้นนะ เนี่ยมันก็จะช่วยแบบนี้แหละครับ โอเคนะ เป็นไงบ้างครับ ชอบกันไหมได้ดูจนมาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าชอบเพื่อความมั่นใจของคุณเองนะครับ ไปตรวจสอบคุณภาพรถพร้อมกันกับผมไป โอเค มาดูกันครับ เรื่องโครงสร้างดูง่ายมากเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ ทั้งตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวานะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ารถมันมีการชนหรือมีการซ่อมสี เขาจะต้องถอดฝากระโปรงเนี่ยไป ซ่อมหรือไป เปลี่ยน แต่อันเนี้ยไม่มีการถอดฝากระโปรงเลยแสดงว่าไม่เคยถอดไปซ่อมหรือไปเปลี่ยนนะครับ ถามว่าทำไมถึงให้ดูฝากระโปรง เพราะว่าเนี่ยฝากระโปรงเวลามันปิดลงมาเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ปลายด้านหน้านี้เลย เวลาถ้าเกิดมันชนจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะชนจากด้านหน้า หรือชนจากด้านข้าง ยังไงฝากระโปรงก็บุบยังไงฝากระโปรงก็เป็นรอยยังไงมันก็ต้องถอดไปซ่อมหรือไปเปลี่ยน อันเนี้ยฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการถอดแสดงว่าเดิมๆนะครับ ถ้าไม่สบายใจมาดูพวกนี้นะครับน็อตยึดพวกขาที่มันจับตัวท่ออากาศเห็นไหม color mark จากโรงงานยังอยู่นะครับ แต้มทุกอย่างยังเดิมหมดเลย ขาไฟหน้านะเออ color mark ก็ยังอยู่เป๊ะนะครับน็อตแก้มข้างขวานะครับ แล้วก็น็อตแก้มข้างซ้ายเนี่ยก็ไม่เคยถอดนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเปลือกนอกมันไม่เคยถอดด้านในมันมันไม่เคยกระแทกอยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามันจะกระแทกด้านในได้มันก็ต้องกระแทกไปจากด้านนอก แล้วถ้ามันกระแทกด้านนอกบุบมันก็ต้องถอดไปซ่อมหรือถอดไปเปลี่ยนถูกไหมสภาพในห้องเครื่องเนี่ยดีมากเลยนะ อย่างแท่นเครื่อง color mark ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัว color mark ที่แต้มตัวฝาวาล์วนะครับ พวกสีเขียวๆพวกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็พวกหูเบ้าโช้คไม่ใช่โทษที พวกจุดอาร์คเบ้าโช้คนะครับ พวกเนี้ยเห็นไหมจุดอาร์คเดิมๆทั้งหมดนะครับ ทั้งขวาแล้วก็ทั้งฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้บ่งบอกได้เลยว่าเดิมๆจากโรงงานสบายใจหายห่วงอ่ะมาดูด้านข้าง มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีซีลพวกนี้นะครับก็เดิมๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพลทสติกเกอร์ลมยางหรือสติกเกอร์มอกนะครับก็ไม่มีสีเกยนะครับเพราะถ้าสีเกยแสดงว่ามีการพ่นสีมาไงนะครับแล้วก็ color mark ตัวกลอนรับประตูเนี่ยก็ยังอยู่นะครับน็อตบานพับประตูนะครับก็บ่งบอกได้เลยว่าไม่เคยถอดประตูไปซ่อมหรือไปเปลี่ยนนะครับทั้งตัวบนตัวล่างบานพับเดิมๆทั้งหมดนะครับจุดอาร์คตัวนี้ถือเป็นโครงสร้างหลักนะครับต้องดูทุกคันนะครับจุดอาร์คพวกนี้ก็มีความลึกสม่ำเสมอนะครับแล้วก็สันคมนะครับของโครงสร้างเนี่ยก็จะต้องได้แนวตรงคมชัดบางๆแบบนี้นะครับไม่มีการแบบว่าโป๊หรือพอกหรือมีการซ่อมหรือมีการดึงโครงสร้างหรือมีการดัดอะไรพวกนี้ต้องไม่มีนะครับเพราะรถมันไม่ชนมันต้องสภาพดูดีอ่าดูเรียบร้อยแบบนี้นะครับจุด color mark จากโรงงานทุกอย่างอยู่นะครับซีลนะครับทุกอย่างก็เป๊ะๆนะครับแล้วก็กลอนนะครับก็ color mark ยังอยู่นะครับจุดอาร์คทุกอย่างก็ยังเดิมๆนะครับเส้นของโครงสร้างหลักตัวรถก็มีความตรงคมชัดแล้วก็ได้แนวสม่ำเสมอแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายนะครับน็อต นะครับก็ยัง อยู่ในสภาพดีไม่มีการขยับแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ดูตัวกลอนนะครับกลอนที่ฝาท้ายนะครับก็ไม่เคยมีการถอดขยับนะครับ color mark เนี่ยก็เดิมๆเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันชนมาแน่นอนละกลอนเนี่ยมันจะต้องกระแทกนึกออกไหมพอมันกระแทกเสร็จแล้วมันมันก็จะต้องมีการขยับไปเปลี่ยนนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่มีการขยับเลยแสดงได้เลยนะครับว่ามันเดิมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะจุดอาร์ครางน้ำหลังเห็นไหมครับ อาร์ครางน้ำหลังนะครับเนี่ยพวกนี้ประกอบจากโรงงานเส้นพวกนี้ซีลตะเข็บพวกนี้ก็ตรงนะครับได้แนวสม่ำเสมอฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับเนี้ยก็เรียบร้อยดีจุดอาร์คทุกอย่างก็อยู่ครบนะครับแล้วก็มาดูนะครับพวกซีลบานประตูพวกนี้ก็เดิมๆทั้งหมดนะครับตัว color mark กลอนประตูก็เดิมๆไม่เคยถอดขยับนะครับเพราะถ้ามีกระแทกข้างเนี่ยรับรองว่าบิดแน่นอนยังไงก็ต้องเปลี่ยนแต่อันเนี้ยมันไม่มีเลยนะครับมันก็เรียบร้อยดีเส้นการประกอบตัวรถนะครับยิง spot จากโรงงานปั๊บเหล็กติดกันนะครับเรียบร้อยดีไม่มีการดุ้งไม่มีการเคาะไม่มีการดึงนะครับไม่หนานะครับมันจะต้องแบบบางๆได้แนวสวยงามแบบนี้อย่างเงี้ยคือถูกต้องนะครับแล้วก็ตัวน็อตบานประตูไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับทั้งตัวบนและตัวล่างแล้วก็ตัว จุด spot นะครับของโครงสร้างจอประตูนะพวกเนี้ยเห็นไหมจุด spot ทุกอย่างเดิมหมดนะครับแบบนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีเลยนะฮะว่าเดิมทั้งคัน โอเคมาตรวจสอบเรื่องของเลขตัวถังรถนะครับแล้วก็เลขเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเวลาเราจะโอนรถต้องตรวจสอบเรื่องพวกนี้นะฮะอย่างตัวนี้ เอ็ม เอ็ม แอล ดับเบิลยู เจ็ด สี่ อี สาม แปด เอ็น จี ศูนย์ สองหกศูนย์ห้าเจ็ดนะครับเราก็จะมาตรวจดูนะครับเขาบอกว่าอยู่ใต้ที่นั่งขวาก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเนี่ย เลขตัวถังนะครับมีความคมชัดและก็สมบูรณ์อ่านรู้เรื่องนะฮะอ่านรู้เรื่องชัดเจนนะครับอันนี้ก็โอนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างหนึ่งเลขตัวถังเนี่ยต้องไปตรวจสอบกับตัวแผ่นเพลทประจำรถด้วยนะครับว่ามันต้องตรงกันเนี่ยเนี่ยศูนย์สองหกศูนย์ห้าเจ็ดเนี่ยก็คือมันก็ต้องตรงกับตัวนี้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยถ้าไม่มีแผ่นเพจไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้เขาไม่รับจัดนะครับเพราะถือว่ารถมันชนมาหรือเปล่าทำไมแผ่นเพจหายไปไหนแบบนี้นะครับอันเนี้ยจัดไฟแนนซ์ได้โอนได้แน่นอนถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเลขเครื่องยนต์มันดูยากมันยัดมือเข้าไปไม่ได้แต่ผมตรวจให้แล้วนะครับว่าเลขเครื่องยนต์ตรงการันตีการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเราซื้อรถเราต้องซื้อโอนได้เนาะถ้าซื้อโอนไม่ได้อย่าซื้อนะครับซื้อไปโอนไม่ได้ก็เท่ากับว่าได้ใช้งานแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะขายจะอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้อย่างนั้นมันมันไม่โอมันไม่โอเคนะครับดังนั้นอันนี้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ อย่างที่ผมพูดเสมอนะครับรถมือสองคือของใช้มาแล้วตำหนิเล็กๆน้อยๆมีบ้างนะครับอย่างเช่นเนี่ยมุมเนี่ยเวลาเลี้ยวไม่พ้นอะไรเงี้ยก็มีขูดขีดบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมนะครับก็คือรถมันโครงสร้างดีทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าริ้วรอยผิวสีภายนอกเล็กๆน้อยๆมีบ้างนะโครงสร้างเดิมมือเดียวโอนได้แน่นอนแล้วแล้วมันพร้อมใช้ไหมล่ะพร้อมใช้ครับทำไมถึงกล้าพูดใช่ไหมโอเคนี่คือซองเอกสารเป็นประวัติของรถคันนี้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงมายังไงบ้างนะครับรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสิ่งที่มีมาก็มีพวก book service คู่มือการใช้งานรถนะครับแล้วก็กุญแจแบบเนี้ยจะเป็น keyless เนี้ยให้มาสอง สองชุดนะก็จะมีตัวจริงชุดหนึ่งแล้วมีแบบเนี้ยอีกดอกหนึ่งก็เป็นตัวสำรองนะครับพูดง่ายๆว่าเอกสารทุกอย่างมาครบเลยนะครับนี่ อ่าคู่มือนะครับเอาไปอ่านด้วยนะแล้วก็อันนี้ book service book service นะครับก็เช็คระยะแล้วสองครั้งแต่ด้วยความที่รถวิ่งน้อยครับรถวิ่งครั้งแรกเนี่ยควรจะต้องเช็ค หมื่น กิโลแล้วตามระยะเวลานะควรต้องเช็คหมื่นโลแล้ววิ่งได้แค่ ห้าพัน เองนะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยวิ่งได้แค่หมื่นเองนะครับแต่ทางเราอ่ะรับมาแล้วเราก็เลยเช็คระยะรวบให้เลยคำว่ารวบให้เลยก็คือมันถึงระยะเวลาที่มันจะต้องเช็ค สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่รถมันวิ่งน้อยจริงๆอ่ะนะครับเราก็เลยเช็ครวบระยะ นะครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ให้เลยนั่นก็คือนี่เลยครับ มีเอกสารให้ดูด้วยเช็คที่ศูนย์นะเปลี่ยนหัวเทียนนะครับเปลี่ยนกรองอากาศกรองแอร์กรองเชื้อเพลิงเครื่องยนต์แล้วก็น้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรองอันนี้ก็คือเช็ครวบให้หมดแล้ว สี่พัน กว่าบาทนะครับคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเอาไปคือพร้อมใช้เลยแล้วก็รถคันนี้การันตีเลขไมล์แท้นะเดี๋ยวคุณจะแบบเฮ้ยเลขไมล์หมื่นแท้เปล่าแท้เช็คที่ศูนย์ให้แล้วนะครับว่าแท้แล้ว warranty หรือรับประกันจากป้ายแดงปกติ เอ็ม จี อ่ะเวลาคุณไปซื้อรถป้ายแดงอย่างคันนี้ไปซื้อป้ายแดง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมเขามี warranty ให้สี่ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลแต่ตอนนี้รถคันนี้วิ่งมาแค่หมื่นกิโลเท่ากับรับประกันเนี่ยยังวิ่งอีกต้องแสนหนึ่งอ่ะกว่ามันจะไปครบแสนสองแล้วโดยระยะเวลามันไปหมดวันที่สามสิบครับเดือนสิบครับปีสองพันยี่สิบหกซึ่งตอนเนี้ยเดือนตุลานะครับสองพัน สองสี่ มันอีก สอง ปีอ่ะคุณ สอง ปีกับอีกแสนหนึ่งหมื่นกิโลอ่ะที่คุณยังมี warranty ของป้ายแดงอยู่ ซึ่งถ้าคุณไปซื้อรถป้ายแดงเท่าไหร่นะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทใช่ไหมแต่อันนี้เท่าไหร่นะสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทใช่ไหมยังมีรับประกันป้ายแดงอีก สอง ปีนะ ยังมีรับประกันอีกหนึ่งแสนกับอีกประมาณหนึ่งหมื่นกิโลนะ แล้วรถโครงสร้างดีนะ ปีใหม่นะสองพันยี่สิบสองไมล์น้อยแค่หมื่นโลนะ ได้สภาพสดๆ แบบนี้ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ติดฟิล์มไฮคูมารับประกัน เจ็ด ปีนะครับ ฟิล์มไฮคูนี่บัตรรับประกันเขานะของของฟิล์มนะครับ เฮ้ยจะเอาอะไรอีกอะคือคุณภาพมันดีแน่นอนอยู่แล้วอะเหลือแค่ว่าชอบหรือเปล่า ถ้าชอบทักมาดิ อย่าไปลังเลเนาะ เงินเรา ถ้าเราคิดว่าใช่ชอบตอบโจทย์ปีใหม่ไมล์น้อย สภาพดี option ดี เอาเลยนะ แต่ถ้าไม่ใช่รอคันต่อไปแล้วกันนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ ถ้าชอบหรือไม่ชอบในการรีวิวรถแบบละเอียดแบบเนี้ย ผมว่าผมละเอียดนะ แต่บางคนไม่ชอบละเอียดก็ไม่เป็นไรก็อย่าด่ากันแล้วกัน แต่สำหรับคนที่เขาจะซื้อรถจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าการรีวิวแบบเนี้ยมันได้ประโยชน์นะ ได้ทั้งความรู้ แล้วก็ได้ทั้งไอเดียในการตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบซื้อเลย ถ้าไม่ชอบฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์นะครับ ติชมได้นะครับ แต่ติอย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ชมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับโอ้ ลืมบอกไปครับ เผื่อใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทไหวไหม ผ่อนสบายนะ กับ option ที่ได้ขนาดนี้นะครับ แล้วนะครับ ผมต่อภาษีให้เป็นพฤศจิกาปีหน้าไปเลย จริงๆ มันยังไม่หมดนะภาษีอะเดือนนี้มันตุลาใช่ไหมมันจะหมดเดือนหน้า แต่ว่าเดี๋ยวผมต่อให้เป็นพฤศจิกาปีหน้าไปเลยแล้วกันใช้ภาษียาวๆไปเต็มปีนะครับ แล้วก็ค่าโอนทะเบียนรถยนต์ผมดูแลให้นะครับดำเนินการทำสัญญาต่างๆนะครับ หรือส่งบ้านทุยส่งรถถึงบ้าน <laughs> ทั่วไทยนะครับ ผมก็ออกค่าใช้จ่ายพวกนี้ให้นะครับ รับรองว่าได้รถคุณภาพดีไปใช้แน่นอนนี่เดี๋ยวจะเอาไปขัดสีเคลือบแก้วให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบนะ ผมว่ารถมันมันสวยแล้วสีดำมันต้องขัดสีเคลือบแก้ว รับรองคุณได้รถสวยๆ ได้รถดีๆไปใช้งานแน่นอน แล้วก็นิดนึงตอนที่อยู่ในคลิป อันนี้ไม่ใช่ขยะนะ อันนี้คือ ไปเช็คระยะที่ศูนย์ เอ็ม จี มาให้ไงตามบิลตะกี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งแล้วแหละ แต่ให้ดูก่อนว่าไปเช็คระยะที่ศูนย์มาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้สุดๆแล้วอ่ะ ไม่เอาก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย